สนับสนุนโดย แจ๊ส โซลูชั่น สวัสดีครับ วันนี้ช่องทำอะไรนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเปิดเหรียญที่ผมสะสมนะครับ ในรุ่นไตรมาส 63 นะครับ ก็ 1 ลังนะฮะที่ผมแยกมานะครับ ก็ คัดมาประมาณ 2 ลังสิประมาณ 2 ลังนะครับ ก็แยกมาประมาณนี้นะครับ ที่บางส่วนที่เหลือจาก ส่งให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ตัวเองเขาเก็บไว้บ้างนะครับ ก็ชุดนี้ไม่ได้ปล่อยนะครับ ชุดนี้ไม่ได้ปล่อย เดี๋ยวมาดูเหรียญที่ผมสะสมเลยทั้งหมดโอ้โหเยอะมากบอกเลยเนี่ย หลายหมื่น <coughs> ถ้าปล่อยกันจริงหลายหมื่นนะฮะเดี๋ยวมาดู เหรียญแรกดีกว่านี่บางคนก็อาจจะเคยเห็นแล้วนะฮะแต่บางคนก็ยังไม่เคยเห็น เป็น เนื้อทองเหลืองนะฮะ ทองเหลือง ลงยานะฮะ หน้ากากเงินลงยาจีวร จะตอกคำว่าพิเศษนะฮะพิเศษข้างล่างนี้นะฮะตอก โค้ด ตอกยัน รอรอ2ตัวแล้วก็ศาลา ใน100 ปีนะครับ ด้านหลังเป็น ปีเขาเรียกนะพิมพ์หลวงพ่อคูณนะฮะปี19นะฮะ เป็น สร้างบารมีนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยๆเลยนะฮะรุ่นนี้ ถือว่าสวยอะนะครับถือว่าสวยเลยนะฮะนี่ ใกล้ๆนะครับ มีความขลังมากๆเลยนะครับเหรียญจะเป็นแอ่งกระทะนะรุ่นนี้เหรียญจะเป็นแอ่งกระทะเหมือนหลวงพ่อคูณยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะเป็นแอ่งกระทะนะครับ โค้ดจะอยู่ด้านล่างนี้นะฮะโค้ดจะอยู่ด้านล่างนี้ อันนี้ก็จะเป็น ผมสะสมผมจะชอบแบบลงยาจีวรนะครับหน้ากากเงินอย่างเงี้ยนะครับ เหรียญที่2ก็ครบชุดนะ ที่ผมมีอย่างเงี้ยพิมพ์วัดหนังนะเนื้อทองเหลืองพิมพ์วัดหนัง หน้ากากเงินลงยาประมาณนี้นะฮะ เหมือนกันอันนี้เลข2หลักนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าสวยจริงๆนะฮะแล้วก็พิมพ์ ห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิมนะฮะปี18นะครับ นี่พิมพ์ห่วงเชื่อมนะครับ ก็ถือว่าสวย มากๆนะครับ นี่เหรียญที่ผมสะสมหน้ากากเงินหมดเลยอันนี้ก็พิมพ์เสือขับแก้วนะฮะไตรมาสหลวงพ่อพัด ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ยังคงมีนะฮะแบบนี้นะฮะ สวยหน้ากากเงินนะครับ อย่างจะเหมือนกันนะตอกรอเรือ2ตัวนะฮะ แล้วก็โคตรศาลานะครับหน้ากากเงินลงยาจีวรแล้วก็อีกพิมพ์หนึ่งเป็นพิมพ์นั่งพาน หลวงปู่ทิมนะฮะ นี่พิมพ์นั่งพานก็ยอดนิยมมากๆข้างล่างเขียนโภคทรัพย์ อันนี้ก็แบ่งกันชมนะแบ่งกันชมว่ามีเนื้ออะไรบ้างที่ผมสะสมบางคนก็อาจจะไม่มีไกด์ไลน์ อันนี้เป็นเนื้อชุบทองชุบเงินโบราณนะครับชุบเงินโบราณ อยู่ในหมวด เขาเรียกจัดสร้างน้อยแล้วกันนะฮะที่ผมสะสมจะสร้างน้อยกว่าเหรียญธรรมดา อันนี้นะครับ จะไม่มีการตอกออ่างหรือจะตอกงองูนะครับดูคล้ายเหมือนเนื้อเงินนะแต่ว่าเหรียญนี้จะเป็นอาบเงินโบราณนะครับไม่มีตอกโค้ดนะครับ จะออกเหมือนเนื้อเงินนะฮะ มาดูอาบทองโบราณนะครับก็เหมือนกันนะฮะไม่มีการตอกใดๆนอกจากโค้ด ศาลา100 ปีนะครับอันนี้เป็นเหมือนเนื้อทองคำนะฮะเหมือนเนื้อทองคำเลยนะครับผมก็สะสมเป็นเพนผมก็สะสม อย่างเงี้ยชุบทองโบราณนั่งพานอย่างเงี้ยครับ อันนี้ชุบทองนะครับชุบทองจะออกเหมือนทองคำนะครับ จะเหมือนทองคำ อันนี้นั่งพานชุบทอง ใครมีก็เก็บได้ผมว่าชุบเงินชุบทองอนาคตดีอยู่แล้วนะครับอย่างเงี้ยชุบเงิน เนี่ยสีจะคล้ายๆกันเหมือนเนื้อเงินเลยเหมือนเนื้อเงินแต่ไม่ได้ตอกงองูนะฮะไม่ตอกงองูอันนี้ชุบเงินชุบทอง นะ แล้วก็ที่ผมสะสมมีเนื้อทองแดงลงยานะฮะ อันนี้ทองแดงลงยา พิมพ์หลวงพ่อคูณนะฮะ ก็สวยคุยพื้นด้วยคุยพื้นเต็มสูบนะฮะ โอ้โหแบบนี้1ลังมี1เหรียญน่ะ บางลังก็มี2เหรียญแต่ผมมี3เหรียญเลยนี่ มี3เหรียญเลย นี่ผมมี3เหรียญเลยจูใจไปเลยนะครับแบบนี้นะครับ สุดๆอะ นี่ อันนี้เป็นทองแดงนะ เป็นเนื้อทองแดงลงยาแดงลงยาจีวรนะ มี3เหรียญผมก็คุ้มกันไปนะครับ แล้วก็มีพิมพ์ห่วงเชื่อม ห่วงเชื่อมอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับทองแดงหน้ากากเงินนะครับ หน้ากากเงินลงยาจีวรอยู่ในหมวดหายากนะครับอยู่ในหมวดหายาก ประมาณนี้ทองแดงผิวไฟแบบนี้นะฮะอยู่ในหมวดหายากนะครับสวยงาม พิมพ์สร้างบารมีก็มีนะครับ พิมพ์หลวงพ่อคูณนี่ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่แบบ ของผมสะสมไตรมาสพิมพ์อะไรผมก็จะสะสมเนื้อบนๆอย่างเงี้ยนะครับ หายากๆอย่างเงี้ยราคาตอนนี้ก็ยังไม่แพงมากนะครับก็ ท่านใดที่ยังหาอยู่ก็หากันได้เลยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อมาชนวนนะ นี้เนื้อมหาชนวนจะเป็นลักษณะแบบผิวลุ้งนะครับนี่ตอกมช มชง งอก็คือหน้ากากเงินนะครับนี่ หน้ากากเงินอันนี้อยู่ในหมวดหายากเลยมหาชนวนนะครับ รู้สึกมหาชนวนผมมีอย่างเงี้ย อันนี้น่าจะเป็นเนื้อชนวนนะครับ พิมพ์วัดหนัง อันนี้ตอกชอช้างแล้วก็งองูนะครับคือชนวนหน้ากากเงินนะครับ ชนวนหน้ากากเงิน ตอกโค้ด ประมาณนี้เนี่ยอันนี้พิมพ์วัดหนังก็เป็นพิมพ์นิยมอยู่แล้วสำหรับนักสะสมจะบอกว่าบล็อกมีดาวไม่มีดาวอันนี้มีดาว นี่มีดาวหาสร้างน้อยนะครับนี่ อย่างนี้มีดาวอยู่ตรงกลางระหว่างยันนะครับอย่างที่เป็น นี่เล็กๆดาวเล็กๆนี่นะครับอย่างนี้นะครับนี่ แบบนี้หายากนะครับแบบนี้หายาก แล้วก็อันนี้ เนื้ออันนี้น่าจะเป็นเดี๋ยวนะผมดูก่อน ผมไม่แน่ใจระหว่าง ทองแดง นะน่าจะเป็นทองแดงหน้ากากเงินนะฮะ ไม่มีอะไรตอกเลยอันนี้เป็นทองแดงหน้ากากเงินนะนั่งพาน หน้ากากเงินจะเป็นแบบเงินแบบนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นทองแดงไม่มีโค้ดอะไรบอกนะครับ ถ้านวะก็น่าจะมีนอหนูแต่อันนี้ไม่ใช่นวะนะฮะ อันนี้นั่งพานผมก็สะสมถ้าเป็นหน้ากากเงินอยู่ในหมวดหายากอยู่แล้ว ในหมวดที่เป็นลงยาจีวรล่ะ อันนี้เป็นหน้ากากเงิน อันนี้ก็เป็น พายเงินอันนี้พายเงินนะครับพายเงินหน้ากากเงินลงยา นี่นะฮะจะเป็นหน้ากาก จะมีหน้ากากเล็กๆอยู่นี่นะหน้ากากนะครับ เป็นหน้ากากนะครับไม่ใช่ลงยาจีวรอย่างเดียวนะครับเป็นหน้ากาก บล็อกนี้รู้สึกจะบล็อกมีดาวนี่บล็อกมีดาวนะครับ มีดาวหายากกว่านะครับ เป็นบล็อกมีดาว ก็ เป็นพิมพ์ที่นิยมนะฮะเป็นพิมพ์ที่นิยม อย่างเงี้ยอันปาก้าปะอันนี้น่าจะ อันปาก้าลงยา อันปาก้าไม่ตอกออ่าง ถ้านั่งพานไม่ตอกออ่าง อันนี้เป็นนั่งพาน นะครับเนื้ออัลปาก้าลงยาจีวรอย่างเดียวนะครับ นี่แบบนี้ แต่ว่าไม่ตอกออ่างนะนี่ ปกติถ้าเป็นเนื้อพายเงินด้านในนี้จะสีแดงนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นอัลปาก้านะครับไม่ตอกออ่าง เนี่ยถ้าพายเงินอย่างเงี้ยพายเงินนะครับพายเงินเนี่ยพายเงินจะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ อันนี้ลงยาจีวร ตอก ตัวโค้ดอุนะฮะเนี่ย อุ2ตัวนะครับอุ2ตัวตรงสังกตินะฮะ อันนี้เป็นพายเงินนะครับส่วนอัลปาก้าที่บอกไปเมื่อกี้ อันนี้ตอกศาลานะครับ นี่สังกติตอกศาลา100 ปีนะครับ คล้ายๆกันแหละคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็สะสมเหมือนกันมีอีก นี่ มีหลายเหรียญมีหลายเหรียญ ทีเด็ดที่ผมได้มาแบบนี้อันนี้คือ เนื้อชุบทองโบราณนะครับ ลงยาแดงนะฮะ อันนี้จัดเลย อันนี้จัดเลยนะครับ อันนี้จัดเลยนี่ลงยาแดง นะครับโอ้โหทุบทอง แต่ว่าไม่ใช่บล็อกนิยมนะที่บล็อกนิยมที่บอกว่า ปุญญกาโมไม่มีสระอาอันนี้ปุญญากาโมนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นยังไม่ใช่บล็อกที่หายากนะครับ ก็ ด้านหน้าสวยก็พอเนี่ยลงยาแดงสวยมากนะครับแล้วผมมีชุบเงินโบราณลงยาเขียว อย่างเงี้ย ถือว่าโอ้โหเก็บแบบอย่างนี้สบายใจเลยนะฮะ อย่างนี้อันนี้ก็เป็นบล็อกธรรมดานะบุญญากาโมนี่บุญญากาโม แบบเนี้ยโอ้โหสบายๆเลย ผมชอบพิมพ์ห่วงเชื่อมนะจริงแล้วอะอย่างเงี้ย ลืมเนี่ยอันนี้ลงยาจีวรอย่างเดียว ลงยาจีวรแล้วก็โบเนี่ยสีขาวแดงนะครับ อันนี้ทองแดงนะครับอันนี้ก็เป็นสี masterpiece นะฮะของรุ่นนี้เช่นเดียวกัน จะมีสีน้ำเงินด้วยตรงเนี้ยน้ำเงินแดงอันนี้ขาวแดงจะมี2แบบนะฮะ เนี่ยแบบเนี้ย masterpiece เลยนะครับหมายถึงว่าหายากระดับหนึ่งนะครับไม่ได้หาแบบ ยากมากนะครับแต่หนึ่งลังจะมี1เหรียญแต่บางลังก็ไม่มีนะครับคู่นี้นะฮะ บางลังก็ไม่มีก็ถือว่าเป็น masterpiece หายากนะอย่างพวกนี้มีแน่นอนใน1ลังนะครับแบบนี้มีแน่นอนใน1ลัง ก็ดูแล้วกันนะฮะบางรุ่นก็หายาก เก็บ masterpiece ก็ดีหน่อยนะครับสวยๆเขาก็ทำสวยนะครับรุ่นนี้ ทำสวยมาก ชุบทองชุบเงินโบราณไปแล้วมาดูอันนี้ก็ค่อนข้างหายากเช่นเดียวกันอันนี้เป็น เนื้อทองเหลืองลงยานะครับ อันนี้น่าจะอยู่ในหมวดของ อันนี้ไม่มีดาวอันนี้ไม่มีดาวอันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับ บล็อกไม่มีดาวแต่ว่าอันเนี้ยค่อนข้างจะสร้างน้อยอยู่แล้วถ้าเป็นลงยาแบบนี้นะฮะ ลงยาแบบนี้นะครับ จะสร้างน้อยอยู่แล้วอันนี้เป็น พิมพ์วัดหนังนะฮะโอ้โหเลเซอร์โค้ด300นะฮะเนี่ยโค้ดเลข300นะฮะ แบบลงยาแบบนี้จะหายากนะครับแดงเขียวจำนวนการสร้างน่าจะประมาณ หลักร้อยเหรียญนะฮะ มาดูชุบเงินโบราณ ลงยาจีวร พิมพ์สร้างบารมีกันบ้างนี่ จะตอกพิเศษแบบนี้ตอนแรกมี FC ส่งมาให้ดูผมเข้าใจว่าเป็นเนื้ออัลปาก้าจริงๆแล้วไม่ใช่นะเป็นเนื้อชุบเงิน เป็นเนื้อชุบเงินนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ตอกอะไรเลยนะครับ เหมือนออ่างอ่ะไม่ได้ตอกนะครับ แต่บางเหรียญก็ตอกออ่าง ผมก็ยังงงๆอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะเนี่ยแบบเนี้ยตอกพิเศษแบบเนี้ยเป็นเนื้อชุบเงินโบราณนะฮะลงยาจีวรแล้วกันสวยมาก อันนี้สวยจริง ๆ นะครับ แล้วก็ masterpiece อีกหมดละนะครับ คลิปนี้จะยาวหน่อย บางคนก็อาจจะมีอย่างพวกนี้สร้างน้อย เนี่ยมหาชนวนหน้ากากทองแดงอย่างเงี้ย สร้างน้อยมากๆนะครับ 999 เหรียญนะประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็เนื้อฝาบาทหน้ากาก นี่อันเนี้ยสตะ หน้ากาก ไอ้นี้นั่นหน้ากากอะไรก็ไม่แน่ใจนะ ผมดูอีกทีน่าจะทองแดงนะฮะผิวลุ้งป่ะ ชนวนอ๋อหน้ากากชนวนป่ะ ประมาณนี้ประมาณหน้ากากชนวนแล้วกัน นี่ ผมก็ชอบแบบอย่างเงี้ยคลาสสิกแบบนี้นะฮะจริงๆแล้วสวยมากๆคลาสสิกก็สวย แล้วก็ เนื้อมหาชนวนแบบ plain ๆอย่างนี้ อันนี้มหาชนวนนะฮะอันนี้ก็จะเป็นหมวดที่แบบหายากเหมือนกันถ้าเป็นเนื้อมหาชนวนนะ นี่อันนี้พิมพ์ห่วงเชื่อมมชตอกบริเวณนี้ตรงนี้สังติตรงล่างๆนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นสร้างบารมีจะตอกบนห่วงตรงนี้มชนะครับ ด้านหลังผิวจะออก เขียวๆหน่อยพายเขียวเงี้ยนะฮะ อันนี้นะผิวเขา จะออกแบบมันนะเขียวนิดๆอย่างเงี้ยนะฮะ สวยมากนะ จะออกแบบสวยอ่ะเหมือนปีกแมงทับประมาณนี้นะครับเหมือนปีกแมงทับเลยนะครับ นี่ผมว่าสวยมากนะครับมหาชนวนสวยจริงๆนะครับนี่ ยังดูนั่งพานเนี่ยนั่งพานมหาชนวนนี้นะ สวยผิวก็จะวันนะจะออกเขียวๆเห็นไหม วันนะจะเขียวมากอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยผิวลุ้งเลยนะฮะแบบนี้ ก็เป็นคลิปแบบ สะสมของผมนะชุดสะสมของผมก็ใครอยากจะสะสมอย่างผมก็สะสมได้เลยแบบนี้ก็เก็บกันยาวๆนี่มูลค่าแบบนี่ไม่ใช่เนื้อเงินนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเนื้อเงินเดี๋ยวรีวิวเนื้อเงินให้ดูนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับก็คลิปต่อไป ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ